ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวยเลยนะครับสองแปลงนะครับ เป็นที่ตั้งอยู่ ตำบลบ้านนาอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่มองเห็นด้านหน้า จากตรงนี้ไปประมาณสัก180 เมตร นะครับ ที่ตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนหลวง เป็นถนนหลวงชนบทนะครับ มีถนนหมายเลข202032นะครับ ถนนหลวง หมายเลข2032นะครับ เป็นถนน ลาดยางนะครับ จากตรงนี้ออกไปสักร้อยกว่าเมตรนะครับเนี่ย180 เมตรที่มองเห็น นะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ ลงมาจากถนนลาดยางประมาณสัก100 กว่าเมตร ก็จะถึงแปลงที่จะขายนะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับ จากแปลงออกไปถนน สุวรรณศรนะครับ33นะครับ เพียงแค่6 กิโลครึ่งเท่านั้น นะครับ เพียงแค่6 กิโลครึ่ง เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด2ใบ นะครับ ใบหนึ่ง10 ไร่32 ตารางวานะครับ ใบหนึ่ง20 ไร่เต็มนะครับ แปลง 20 ไร่นะครับ ก็คือลงมาจากถนน ลาดยางนะครับ แล้วก็มานี่เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ยาวไปด้านหลังนะครับ ยาวไปด้านหลัง นะครับ แล้วก็จากตรงเนี้ยหัวมุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวนู่นนะครับ เลยรถบัสไปนะครับ ยาวติดถนนเนี่ยก็ประมาณสัก100 กว่าเมตร นะครับ จะเป็นที่เนินนะครับ เป็นที่เนินแล้วก็ด้านหลังจะ slope ลงนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชม นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ10 ไร่นะครับ ก็จะอยู่คนละฝั่งกันนะครับ คนละฝั่งกันแต่ไม่ได้อยู่ตรงกันนะครับ ก็จะอยู่เยื้องๆนะครับ จะอยู่เยื้องๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับ ที่จำลองขึ้นมานะครับ ชมรูปแปลงที่จำลองขึ้นมานะครับ ขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ รูปแปลงนะครับ จะเป็นลักษณะเนี้ยที่วงสีเหลืองๆไว้ นะครับ ลงจากถนนลาดยางนะครับ ถนนหลวง หมายเลข22032นะครับ2032นะครับ ลงจากถนนหลวงเส้นนี้ ประมาณ180 เมตรนะครับ ก็จะถึงแปลงที่1นะครับ จะถึงแปลงนี้ก่อนนะครับ แปลง20 ไร่เต็ม นะครับ รูปแปลงจะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วแปลง10 ไร่ก็จะสี่เหลี่ยม นะครับ แปลง10 ไร่เนี่ยก็จะติดถนนสาธารณะเช่นกันนะครับ ยาวมาถึงฝั่งนี้จะชนคลองนะครับ จะเป็นคลอง นะครับ ก็จะสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ10 ไร่ นะครับ32 ตารางวานะครับ นี่เลยนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ลงจากถนนลงไปแค่100 กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด2ใบ นะครับ แปลงที่1นะครับก็ แปลงนี้20ไร่นะครับก็จะเป็นที่เนินตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ยาวเข้าไป ก็ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม นะครับค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม แล้วก็แปลง10ไร่ก็ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเช่นกันนะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านนานะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นเขต ติดต่อกับเขตสระแก้วนะครับคนละฝั่งคลองพอข้ามคลองไปก็จะเป็นสระแก้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของกบินนะครับจังหวัดปราจีนนะครับฝั่งนู้นจะเป็นของจังหวัดสระแก้ว นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตำบลบ้านแก้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ คนละฝั่งคลองไปนะครับ คนละฝั่งคลองฝั่งคนละฝั่งแปลง10ไร่เนี่ยนะครับ แปลงนี้นะครับก็จะห่างถนนลาดยาง นะครับห่างถนนลาดยางอยู่สัก180เมตร นะครับแล้วก็ยาว เป็นที่เนินปัจจุบันตอนนี้ปลูกยูคาอยู่นะครับ ปลูกยูคาอยู่ นี่เลยนะครับเป็นที่เนิน สวยเลยนะครับเป็นที่เนินสวยเลย ด้านหลังก็จะ slope ลงนิดๆนะครับ slope ลงนิดๆ นี่นะครับ นี่นะครับแปลงนี้เลยนะครับ20ไร่เต็มนะครับแปลงนี้20ไร่เต็มเป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จ20ไร่เต็ม ตั้งอยู่ตำบลบ้านนาอำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็เป็นที่โคกสวยๆเลย นี่นะครับเป็นที่เนินลักษณะนี้ ที่ดิน2แปลงนี้นะครับจะห่างกรุงเทพอยู่นะครับห่างฟิวเจอร์พาร์คอยู่172กิโล นะครับ ห่างฟิวเจอร์พาร์ค172กิโล แล้วก็ห่าง สนามบินสุวรรณภูมินะครับ167กิโลนะครับ หาดบางแสนชลบุรีนะครับหาดบางแสนชลบุรี167กิโลเท่านั้น แล้วก็เปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับฉะเชิงเทรา124กิโลนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับก็จะยาวมา ถึงหลักแดนตรงนี้เลยนะครับเนี่ยที่ปักธงไว้ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมาถึงตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ธงตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวไปด้านหลัง นะครับยาวไปด้านหลังด้านที่ติดถนน สาธารณะเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก100กว่าเมตรนะครับ100กว่าเมตร นะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไปน่าจะอยู่สัก200กว่าเมตรนะครับ20ไร่เต็ม นะครับ ส่วนแปลง10ไร่ นะครับ10ไร่ก็ สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเลยตั้งแต่เนี้ยนะครับตรงริมแดนตรงนี้อยู่ตรงข้ามกัน นะครับ และก็ยาวไปนู่นนะครับยาวไปประมาณสัก150 เมตรนะครับยาวตามถนนสาธารณะไป150 เมตร นะครับ ทีนี้ก็จะเป็น เขตแนวคลองนะครับ ฝั่งคลองไปก็จะเข้าเขตสระแก้วนะครับเข้าเขต สระแก้วนะครับคนละฝั่งคลองนะครับฝั่งเราก็บินบุรีนะครับฝั่งนู้นสระแก้ว นะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับก็จะ ปัจจุบันตอนนี้จะมีน้ำขังนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงท่อตรงเนี้ยนะครับท่อตรงนี้ เขาได้มาปรับถมขึ้นแล้วทีนี้ท่อมันตันนะครับน้ำมันก็เลย ขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าเราเปิดท่อตรงนี้แล้วก็น้ำก็จะหมดนะครับ ตั้งแต่ทางตรงนี้นะครับทางตรงนี้ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไป ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม นะครับ คลองก็มีน้ำใช้นะครับตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่าน้ำ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับแปลงนี้ก็10ไร่เต็ม นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ที่ ต่ำนิดนึงนะครับก็ นี่นะครับ เป็นที่ต่ำนิดนึง10ไร่32ตารางวานะครับตรงนี้2แปลงนี้นะครับตั้งราคาเดียวกันนะครับทาง คุณพี่เจ้าของนะครับตั้งราคาไว้อยู่ที่ ไร่ละ180,000ต่อรองกันได้นะครับ ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขายนะครับก็ ถ้าโดยรวมนะครับก็จะเป็นเหมือนที่เนินนะครับ เป็นที่เนินแล้วก็ไปชนคลองด้านนู้น นะครับรูปแปลงค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับแปลง20ไร่ก็สี่เหลี่ยม นะครับแปลง10ไร่ก็สี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ แปลง20ไร่นะครับไม่ได้ติดคลองนะครับแต่ติดถนนสาธารณะ ยาวๆเลยนะครับก็ยาวประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับแล้วก็เป็นที่เนินปลูกยูคาอยู่ แปลงนี้ก็จะมีข้อดี คือติดคลองนะครับ10ไร่ เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับแต่ต้องการขาย จะเอาแปลงไหนก่อนก็ได้นะครับ10ไร่ก็ได้หรือจะเอาแปลง20ไร่ก็ได้นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอน นะครับไม่ได้ติดจำนองที่ไหนนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับก็ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มารับชมพื้นที่จริง นะครับมารับชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับ ตัวคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับ ก็จะเป็นที่เนินนะครับเป็นที่เนิน นะครับเป็นที่เนินทั่วไปแล้วก็ ติดคลองด้วยนะครับ10 ไร่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะรกนะครับรกนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปลูกยูคาไว้ก็ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยาวมาถึงด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเลย ความกว้างความยาวนี่เท่ากันนะครับประมาณนั้นเลย คุณท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่ดิน2แปลงนี้นะครับต้องการซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานหรือว่าต้องการ ซื้อ นะครับ มาปลูก สวนนะครับ แปลงนี้นะครับด้านท้ายจะมาถึงที่นานะครับหลักเขตก็จะถึงประมาณนี้ นี่นะครับจะมาสุด ทิวนี้เลยนะครับพอด้านหลัง ของแปลง10 ไร่เนี่ยจะเป็น นี่นะครับจะมาสุดตรงนี้ นะครับ จากตรงนี้นะครับก็ไปชนคลองนะครับแปลงนี้เป็นของเพื่อนแล้วนะครับเป็นที่นาของเพื่อน นะครับของเราก็จะเป็นที่ สวน เนี่ยนะครับที่ปลูกยูคาไว้นะครับแบบนี้เลยเป็นป่าเป็นที่รกร้างไว้นะครับไม่ได้ทำอะไรนะครับ ระดับก็น่าจะเป็นระดับเดียวกับที่นาเนี่ยนะครับระดับเดียวกันนะครับ แต่ฝั่งด้านที่บัตรเดินมาด้านนี้จะเป็นโคกนิดนึงนะครับ แล้วก็ติดคลองนะครับ คุณท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับบัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับมารับชม พื้นที่จริงนะครับทั้งสองแปลงนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เหมือนเป็นที่ปลูกยูคาไว้มั่งนะครับแล้วก็รกร้างมั่งอะไรนะครับประมาณนี้ นะครับก็ เป็นถ้าเราไถดีๆก็จะเป็นเหมือนที่นานะครับตลอดเลย นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเนินนะครับก็ ลองเข้ามาชมได้นะครับชมก่อนก็ได้นะครับ สละเวลาของท่านสัก วันนะครับเพื่อมาชมนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับสนใจชมรูปโฉนด ทักเข้ามาได้นะครับ 0980075266 วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับประกอบกิจการอะไรก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน นะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ขอให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดิน2แปลงนะครับ จบที่ดิน2แปลง2แปลงนี้เนื้อที่30ไร่นะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ ต้องการเอา10ไร่ก็ได้20ไร่ก็ได้นะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ก็ยินดีนะครับ ที่จะขายแปลงไหนก่อนก็ได้นะครับ ต้องการเอาเงินมาทำทุนนะครับ ราคาไร่ละ180,000นะครับ ราคานี้ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดิน2แปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ